นะครับ ดู ทีมงานพี่บ่าวนะครับมืออาชีพกำลัง set up เครื่องดนตรีนะครับ อยากดูว่ามืออาชีพเขาทำงานกันยังไงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้เล่นกันชิวๆ <laughs> วันนี้น่าจะชิวๆนะ ไม่กี่โต๊ะ เนี่ยเรียบร้อยครับอยู่เพชรบุรีนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ เหมือนรีสอร์ทครับ วันนี้ พี่ๆกำลังมา set up เครื่องดนตรีวันนี้ดนตรีก็ไม่มีอะไรมาก เล่นสบายชิวๆก็ทั้งหมดมีสี่ aux นะครับวันนี้ ก็จะมี front หน้านะฮะแล้วก็ มีนักดนตรี ข้างละ aux นะครับ ก็จะมีเบส เบส อันนี้เป็นเบสนะ แล้วก็กีตาร์ กลองของพี่อาทิตย์นะครับ เนี่ย ชุดนี้ก็จะเยอะๆหน่อย
ดีไม่หมดหรอกครับ
<laughs> ถ้าใครถ้าใครเคยเห็นหน้าอาจารย์ทุกๆคนก็จะรู้นะครับแต่ว่าผม <laughs> วันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดสองตัวแต่ว่ามี มีแอมกิมีแอมคีย์บอร์ดให้ตัวเดียวนะครับ เพราะว่ามันมันจำกัดด้วย ด้วยของทางร้านนะครับทางร้านมีเท่าไหร่ก็เล่นแค่นั้นไม่ได้ซีเรียสทางพี่ๆก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าทางร้านสเปคมาประมาณนี้ <laughs> ก็ปกติก็จะมี folk song เล่นเบาๆครับตอนเย็นอย่างเงี้ย แต่ว่าบางทีก็จะมีโอ้ได้อะไรมากินนี่
กล้วยแขกนะครับ
นี่โอ้โหกล้วยแขกนะครับ
ไปหาที่อินเดียไม่มีนะ
นะ
มีที่เมืองไทย
เมืองไทย นี่เริ่มมีเสียงแล้วคนแรก คนแรกมีเสียงตอนนี้ได้ยินแน่นอน แต่ว่าหลายๆคนเห็นหน้าตาก็น่าจะรู้นะครับ ดูเองได้นะครับ
ผมคณะเชิญยิ้ม
นั่นมาอีกแล้ว <laughs> เออนี่ครับนี่ครับ ก็เป็น ให้น้องๆดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ พามาดูว่า รุ่นใหญ่เขาทำงานกันยังไงนี่ฮะสบายสบายชิวๆ
รุ่นใหญ่เมื่อคืนก็แย่
<laughs> ขออนุญาตครับเวลาเล่นเล่นทุกตัวไหมครับเนี่ย
ก็เกือบทุกตัวครับ
เกือบทุกตัวใช่ไหม
ครับ
แล้วแต่แนวเพลงใช่ไหมครับพี่
ครับผมบางใช้เฉพาะบางเพลงครับ
โอ้ วันนี้มีสองวงนะครับวันนี้มีสองวงแต่วงของพี่บ่าวจะ set up ก่อน
นี่กับนี้เอ็กมาแล้ว
ถ้าเป็นผมวงหมอลำนี่ผมผมยึดหมดนะเนี่ยขอจากตัวเลยนะเนี่ย
แตกหมดแล้วพี่
<laughs>
แตกหมดแล้วครับเนี่ย
นะ โอ้ยของใช้งาน บางบางคนเขาจะมีไอ้ที่ที่รองอยู่ใช่ไหมที่หมอลำเขาจะมีตัวรองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แตกหมดแล้ว ไม่ดังแล้ว
แต่ถ้าตัวดีๆเขาเอาเบาก็ดังกลางวานเลยนะ
ครับ
<laughs> โอ้ยอะไรเพียบเลย
อ๋อ นี่ไม่เสร็จแน่
อันนี้เป็น snare ครับตอนนี้เป็น hi-hat โอ้พี่รุ่นใหญ่ อุปกรณ์ล้วนๆนะฮะ โอ้โห
เมื่อกี้ตกไปในรถแต่ป้องไม่รู้อะไร
นะ ล่วงเลยครับ
สะเทือนข้างในมั่งร่วงในรถมันเลี้ยวโค้งเลย
ไอ้ถ้าถ้าเราแบบที่มันเป็นแบบแบบ แบบเป็นตัวเดียวกันกับแบบนี้
ครับ
อารมณ์มันอันไหนเดียวกันครับพี่
ไอ้ด้านเป็นดิจิตอลมันมันครอบคลุมจักรวาลกว่าแหละแต่ว่าความใช้งาน
เนื้อเสียง
มันแล้วแต่คนไปปรับเอาอะ
โอ
จินตนาการกันเอาเองว่าใครชอบแบบไหน
้ แต่แบบนั้นก็ง่าย
มันก็ง่ายแต่สำหรับผมไม่ชอบ
แต่แบบนี้
มันแล้วแต่คนชอบ
แบบนี้เราเรานั่นกว่า
สะดวกกว่าเราหนุนในเลยไอ้พวกมันเป็นโลกดิจิตอลมันต้อง
อันนั้นมันต้องเข้าไปโปรแกรมอีก
เป็นโปรแกรมต้องคัดตัวนู้นมาใส่ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นแป้นนู้นแป้นนี้มันยุ่งยากสำหรับผม
อืม มันยุ่งยากกว่านี่ครับ
เอาแบบไอ้นี่หมุนได้เลย พลาดตรงไหน
ก็คือเราจะได้เพลงนี้แหละเราหมุนได้เลยบิดได้เลย
เจอ ใช่เกิดตู้ตู้ไม่ดีอะไรเราสามารถหมุนได้ตรงนี้เลยหาหาเอาให้ม่ประมาณเนี้ยครับ
โอ หาใหม่ บางทีตู้แอมมันจีมันอะไรนะครับ
ใช่ตู้ไม่ดีมั่งจีเราก็ต้องหาคัดเอาตอนนั้นเลยตอนเล่นเลย
เออ ปรับเกณฑ์ปรับอะไรได้เลย โอ
ใช่เราต้องหาวิธีเอาตัวรอดเอาตัวเองวิธีคับขัน
้ย <laughs> ก็อย่างว่านะบางบางร้านมันก็ ไม่แน่นอนนะครับนะ
ครับมันเจอปัญหาแน่นอนนอกจากมีเครื่องเองไปเฉพาะตู้เองอะไรนี่เราเซ็ตตายตัวไม่ต้องให้ใครมายุ่งของเรา
ปัญหา โอ้ เอออันนี้บางทีก็ไปเจอทางร้าน
ใช่เจอตู้ไม่ดีอะไรมั่งเราก็ต้อง เอาความรอบตัวมาช่วย
นี่ครับ เนี่ยครับมาดูรุ่นใหญ่ของรุ่นใหญ่เขาใช้กันไม่ได้อุปกรณ์เทพอะไรนะครับแบบพี่ว่าสะดวกในการทำงาน
ครับผม
นี่ครับ ไง ดังก่อนเพื่อนเลย ใครใครดังเสร็จแล้วกลับไปนอนได้ฮะ <laughs> ไอ้กองน่าจะช้ากว่าเพื่อน <laughs> กอง ดูได้นะครับว่าศึกษาได้ว่า รุ่นใหญ่เขาทำงานกันยังไง ฟังข้างตู้ สามารถฟังข้างตู้แล้วก็ปรับได้ นี่
นะครับ ผมแค่คนตั้งเครื่องตัวจริงเขายังไม่มา
เออนั่นแหละ <laughs> โอ้ สามารถตั้งข้างๆได้ครับ แต่ Amazing ที่สุดก็คือนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้บอกชื่อทุกคนนะครับ อันนี้รู้ชื่อเลย ตอนนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นเบสนะครับ ชื่อคุณพี่นาที อาจารย์นาที ตัวนี้ก็ อ่ะพี่แก๊สตัวนี้ก็จะเป็นกีตาร์นะครับ
ไม่ไม่ใช่พี่ เอ่อ
ตัวนี้ก็
ไม่ไม่ไม่ใช่ที่ว่าการอำเภอ
ของใครเนาะนี่ เอ้าพี่บ่าวโอ้พี่บ่าวใช้ไม้สวยยัง
พี่เข้าไปในนี่เดี๋ยวผมส่งไอ้นี่ไปให้ ส่ง
อันนี้เป็นไม้รุ่นใหม่
ส่งส่งพี่
ใหม่ๆแกะกล่อง
เป็นเป็นเป็นร้านคล้ายๆเป็นโรงแรมในตัวอะไรแบบเนี้ย
เลี่ยมปัดเลย นะครับ
ไม่ใช่โรงแรมหรอกแต่ว่าผมไม่ได้ไปห้องพักหรอกไปที่เด็กรีสอร์ทเนี่ยเขา
ไม้ของพี่บ่าวนะครับ เนี่ยของพี่บ่าว เป็นคาร์ดิโอ ตัวรุ่นใหม่ล่าสุด โอ้ตัวนั้นมันอยู่นี่ ผมก็ว่าเยอะแต่ปกติเขาทำไมมันหนีบไว้ตรงนี้
ครับ ของผมอยู่ข้างล่าง
ออกออกออกสองพอไหมครับ
จากโน
โอเค
โลโล one two ทดสอบเช็ค one two สวัสดีครับโลโล one two
ปัญหาปัญหาก็คือถ้าถ้า เราชาวเช็คเบาเวลาเวลาเล่นจริงๆมันจะแรงเงี้ย
one two one two สวัสดีครับ
ต้องใส่ให้เต็มที่
โลโล one two สวัสดีครับ ฮัลโหล one two สวัสดีครับ โลโล one two
มีมีปลายนิดนึงอ่ะ
สวัสดีครับ โลโล one two two สวัสดีครับเช็ค one two ฮัลโหล one two สวัสดีครับ ฮัลโหล one two
เรียบร้อย
พี่ดีครับ
ออกออกสี่
ได้ครับ
โอเค เอาต่อไปเลยครับกีตาร์เลยครับ เอาเอาพวกออกลงให้หมดเลยเอาที่เราเซ็นไว้เออนั่นแหละบางทีมัน เราไม่รู้ว่ามันดังอยู่ตรงไหนไง ไปนู่นเลย ไปหานู่นเลย ไปนู่นเลยไปด้วยกันเลย พื้นมัน
มิวตัวไหนครับ กีตาร์เขานี่ครับกีตาร์โปร่ง
โอ้ตัวนั้นเบสครับ เข้านี่เลย
กีตาร์โปร่งเบอร์ไหนเนี่ยนะ
กีตาร์โปร่งเขาดีไอเลย นี่สาย
เนี่ยเนี่ยเบอร์ไหนอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ไอ
นี่ครับกีตาร์โปร่งอยู่นี่ครับ
ไอเบอร์สิบเจ็ด เสียบเสียบเข้า ดี ไอ เลยครับ แล้วก็ send ให้มอนิเตอร์เลยครับ เสียบเข้า ดี ไอ เลย นั่นแหละครับเบอร์สิบเจ็ดนะ
ตาโปร่ง
โอ้มาแล้ววันนี้เจอกีตาร์ในตำนานอีกนะ
ตำตั้งนานเลย
<laughs> ทำตั้งนานเลย ดียังดีกว่าประจำ
กีตาร์โปร่งครับกีตาร์โปร่งเบอร์สิบเจ็ดครับ
ถ้า ถ้า ถ้าถ้า
ตายแล้ว
เบอร์สิบเจ็ดครับสิบเจ็ด
ไอ้คนไม่พบตัวนี้โดนกักตัวอยู่บ้านเลย รวมไม่เป็นอ่ะกักตัวอยู่บ้าน
ผมมีเอฟเฟกต์ด้วย
Tremolo ที่นู่น Tremolo ที่เขาเสียงที่นู่น
mute ก่อนดิ
ไฟเหรอ
ไม่ใช่เสียง flanger กับ tremolo เขาเปิดเอฟเฟกต์ไว้
เสียงไม่ไม่ได้เปิดครับ
มันติดเอฟเฟกต์ป่ะเรา send ออกเลย
ติดเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เราอะ
เนี่ยติดเสียง tremolo ฟังอยู่ที่นู่น
เรา มัน มันติดมันติดเอฟเฟกต์ป่ะพี่ทิศ
เป็นเสียง flanger อะติดเสียง flanger ไว้
ปิดเรา send เอฟเฟกต์ไว้ป่ะ บางทีมันเป็น scene เก่าไหม
ไม่มีเลย
เดี๋ยวมันเป็นมันเป็นไอ้
ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้ว ปิดแล้ว
มันอันนี้หรือเปล่า ไอ้ตัวนี้มันเป็นไอ้ มันเป็นนั่นป่ะ
เราเรากดที่ ดี ไอ ดูดิ
กดแล้วอันนี้แพทแพทลงแพทขึ้นเสียงดัง
อ่า mute ก่อนเดี๋ยวลำโพงก่อน
mute โอเครู้แล้วว่ามันเป็นที่อะไร
สั่งข้าวถ่านมาเลย
สุดท้ายเป็นที่ถ่าน แบตหมด
กินลูกชิ้น
เออเมื่อกองไม่ได้กินลูกชิ้นเลยอ่ะ
ขอกีตาร์ตัวนั้นขึ้นนิดนึงพี่ลองตีนิดนึงครับ
ผม
ขอขอกีตาร์นิดนึงครับ
ขึ้นไปเพราะมันบ้อง
นิดเดียว
โซโล่ครับโซโล่โซโล่ ไม่ออกเลย
ออกสี่นะ
นิดเดียวลงนิดนึง เสียงแตกดิเสียงแตกดิ
โอเค ขาดเหลืออะไรไหมครับคีย์บอร์ด
พี่บอกไปต้อง
ไม่ต้อง เขาไม่ต้องการ
ไม่มีค่า
ไม่มีค่าเขาไม่ต้องการเลย
ไม่ ตรงนี้ก็ได้ยินแล้ว
เราเรามันมวยมวยกดเวลา
ไม่ถ้าไม่พอแล้วผมจะหันตู้แอมมาให้
เอาคีย์บอร์ดไหมเอาเนี่ย
เอา โอ้โห ครับ
เออ
ได้แค่มอง แต่ว่ามือก็ไม่ได้ มองเธอเดินจากไป
โอเคไหม
เป็นของเขา
กีตาร์
ก็เพิ่งรู้
กีตาร์หนึ่ง
ที่จริงเธอมองฉันแค่เงา เจ็บแค้น
ห้องสุดท้ายมันจบแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่หกพอจบแล้วนี่จบแล้ว
จบแล้ว
นี่จบวันนี้ นี่แล้วจบวันนี้จบจบแล้วจบทุกมา
ไม่รู้แล้วพวกแบบกันมึงไม่หมด
ก็มันจบทุกแล้วเดี๋ยวมา มาถึงเลยไปต่อ